เดี๋ยวเราจะมี เปิดหรือยัง เดี๋ยวเราจะมีพิธีบุญต่อนะจ๊ะ ที่จะไปเทคอนกรีตเสาค้ำฟ้ามหารัตนวิหารคต ทางด้านทิศตะวันออก ฝั่งใต้ อาทิตย์ใต้ฝั่งตะวันออก
ครับ
ก็รักษาใจของเราให้ใสๆ นึกถึงบุญทุกบุญกันให้ดีนะจ๊ะ นั่งพับเพียบหลับตา พนมมือขึ้นพร้อมๆกัน นั่งพับเพียบหลับตาพนมมือขึ้นพร้อมๆกัน นึกถึงบุญทุกบุญที่เราทำผ่านมา นับภพนับชาติทั่วมาจนกระทั่งถึงวันนี้ ให้มารวมเป็นดวงบุญใสๆติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7ให้ทำใจชุ่มชุ่ม ชื่นบานเบิกบาน ในทุกๆบุญที่เราทำผ่านมานะจ๊ะ อนุภาพบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ อำนาจสิทธิเฉียบขาดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์นำประสงค์ไขพระองค์ไปทั่วในอายตนะนิพพาน บารมีธรรมของพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย บารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรบุคคลพบวิชาธรรมกาย บารมีของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์กนกยูง และมหาทานบารมีศีลบารมีเนคขมมะปัญญาบริยะขันติสัจจะอธิษฐาน เมตตาอุเบกขาบารมี ที่ได้อบรมสั่งสมมาตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ สร้างบารมีเรื่อยมานับภพนับชาติไปทั่วมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ จงมารวมอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7ให้กลั่นกายวาจาใจธาตุธรรมให้จำกิโล ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ให้หลุดพ้นจากการเป็นบาปเป็นทาสของพญามาร ให้หลุดพ้นจากวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์วิบากกรรมวิบากมาร อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตทุกโศกโรคภัยสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายให้ละลายหายสูญไปให้หมด ให้ลูกทุกคนสมบูรณ์ไปด้วยมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ให้สมบูรณ์ไปด้วยมหาสมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายดาย ให้สมบัติใหญ่ไหลมาเทมาทุกวันทุกคืน ทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่นทั้งนั่งนอนยืนเดิน ให้หมดหนี้สินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบารมี จะประกอบธุรกิจการงานอันใดที่เป็นสัมมาอาชีวะ ก็ให้ประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ ให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ เป็นมหาเศรษฐีคู่บุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ธรรมอันใดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระเดชคุณหลวงปู่และคุณยายอาจารย์ได้บรรลุ ขอให้ลูกทุกคนจงบรรลุธรรมนั้น จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อายุขัยยืนยาวได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้เป็นที่รักของมนุษย์ของเทวดาทั้งหลาย อัคคีภัยโจรภัยราชภัยภัยทุกชนิดจะได้มาก้ำกลาย ให้พบปะแต่สิ่งที่ดีงามที่จะนำชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ที่เป็นบรรพชิตก็ขอให้ได้สร้างบารมีให้ได้ตลอดรอดฝั่ง จะได้มีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้น มาขัดขวางในหนทางการสร้างบารมี ให้เป็นเนื้อนาบุญเป็นอายุพระศาสนา ปฏิบัติธรรมะก็ขอให้ได้พบพระธรรมกาย จะศึกษาเราเรียนพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้แตกฉานทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวท จะเทศนาก็ให้ไพเราะเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลาย บริสุทธิ์บริบูรณ์ทั้งอรรถะและพยัญชนะ ใครได้ยินได้ฟังธรรมขอให้ได้บรรลุธรรมกาย ความปรารถนาอันใดก็ตามที่ลูกทุกคนได้ตั้งใจเอาไว้อย่างดีแล้ว เป็นใบประการสร้างบารมี ขอความปรารถนานี้ จงเป็นผลสำเร็จ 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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกายของพระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์จงทุกประการเทอ
สาธุ
ญ อรหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อและคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ลูกทุกคนยังมีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรในสิ่งที่ดีขอสมความปรารถนา ให้มีดวงตาเห็นธรรมได้เข้าถึงพระธรรมกาย มีมหาสมบัติจักรพรรดิมากมาย ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทิน
สาธุ
เดี๋ยวไปพบกันที่บริเวณประกอบพิธีกันนะจ๊ะ